สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง กลับมาพบกับคุณครูก้อยคุณครูละออทิพย์กุกขุนทศอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยค่านิยมไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องภาษาไทย วัฒนธรรม ประเพณีประจำชาติและท้องถิ่น เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณครูมีคำคล้องจอง เมืองไทยแสนดี มาท่องให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เมืองไทยเรานี้ แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ทำมาหากิน แผ่นดินของเรา ปลูกเรือนสร้างเหย้า อยู่ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุข สนุกสนาน เราตั้งถิ่นฐาน ไว้จนยิ่งใหญ่ เมืองไทยเรานี้ แสนดีกระไร เรารักเมืองไทย ยิ่งชีพเราเอ่ย ต่อมาเดี๋ยวเด็กๆมาท่องไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ คำคล้องจอง เมืองไทยแสนดี เมืองไทยเรานี้ แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ทำมาหากิน แผ่นดินของเรา ปลูกเรือนสร้างเหย้า อยู่ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุข สนุกสนาน เราตั้งถิ่นฐาน ไว้จนยิ่งใหญ่ เมืองไทยเรานี้ แสนดีกะไร เรารักเมืองไทย ยิ่งชีพเราเอ่ย คำคล้องจองเมืองไทยแสนดี เขาก็ได้เล่าเกี่ยวกับว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่สมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว การทำมาหากินในแผ่นดินก็ทำได้ง่ายใช่ไหมคะ และคนไทยของเรานั้นก็อยู่กันอย่างมีความสุข ต่อมาคุณครูก็จะพาเด็กๆมาดูเกี่ยวกับภาษา วัฒนธรรม ประเพณีประจำชาติและท้องถิ่นค่ะ ภาษาไทยเป็นภาษาทางการของประเทศไทย และเป็นภาษาแม่ของชาวไทย ประชาชนไทยก็จะใช้ภาษาไทยในการพูดคุยสื่อสารกันในชีวิตประจำวัน และเด็กๆลองดูที่หน้าจอนะคะ เด็กๆก็จะเห็นพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว คุณครูได้ยกตัวอย่างกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู มาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ต่อมา สระ สามสิบสอง เสียง และเด็กๆก็จะเห็นตัวเลขไทยใช่ไหมคะ ตัวเลขไทยก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด และเลขเก้าค่ะ วัฒนธรรมไทย คนไทยจะมีการทักทายที่เป็นเอกลักษณ์และมีความสวยงาม นั่นก็คือการไหว้ค่ะ อาหารไทยและขนมไทย อาหารไทยเป็นอาหารประจำของประเทศไทย ที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทย และคนไทยนั้นจะบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก โดยนิยมกันอยู่สองชนิดคือ ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า ต่อไปเรามาดูขนมไทยกันบ้างค่ะ ขนมไทยมีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยก็คือ มีความละเอียดอ่อน ประณีตในการเลือกสรรวัตถุดิบ วิธีการทำพิถีพิถัน รสชาติอร่อยหอมหวาน สีสันสวยงาม รูปลักษณ์ชวนรับประทาน เด็กๆสามารถดูภาพตัวอย่างอาหารไทยและขนมไทยจากภาพด้านบนนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาคุณครูจะพาเด็กๆไปดูเกี่ยวกับประเพณีประจำชาติและท้องถิ่นกันค่ะ โดยคุณครูได้ยกตัวอย่างประเพณีลอยกระทง และประเพณีสงกรานต์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ประเพณีลอยกระทง ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ประเพณีลอยกระทงนี้นะคะ จัดขึ้นมาเพื่อขอขมาแก่พระแม่คงคา และเพื่อระลึกถึงคุณค่าของน้ำหรือแม่น้ำลำคลอง อันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีฉลองการขึ้นปีใหม่ของไทย โดยกิจกรรมทั่วไปนะคะ ที่เราจะทำกันในวันสงกรานต์มีดังนี้ค่ะ การทำบุญตักบาตร การส่งน้ำพระ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ การปล่อยนกปล่อยปลา การนำทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูประเพณีเพื่อสืบสานทางพระพุทธศาสนากันบ้างค่ะ ซึ่งคุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ฟังคือ ประเพณีการบวชนาคและประเพณีการทอดกฐินค่ะ ประเพณีการบวชนาค หรืออุปสมบทของชายไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จะต้องบวชเพื่อทดแทนบุญคุณของบิดามารดา และถือเป็นการอบรมบ่มนิสัยให้มีศีลธรรมอันดีงาม เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนาน ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ต่อมาประเพณีการทอดกฐิน การทอดกฐินเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชน โดยประชาชนจะมาถวายผ้าพระกฐินแด่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบแล้ว การทอดกฐินนั้นสามารถทำได้ในเวลาที่จำกัด คือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ภาระงานของเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประ และพิจารณาสถานการณ์แล้วตอบคำถามค่ะ เช่น เด็กๆมีเทียนแปดเล่ม ให้เพื่อนไปสามเล่ม เด็กๆจะเหลือเทียนกี่เล่มคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย